พี่น้องครับ ตอนนี้เฮากำลังมุ่งไปทางไหนนี่
ขึ้นไปเขื่อนจุฬาภรณ์
ขึ้นไปเขื่อนจุฬาภรณ์ครับพี่น้องครับ
ทุ่งลุยลาย
ทุ่งลุยลาย จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือว่าสิแวะไปกราบหลวงปู่ก่อน
ไปกราบนมัสการหลวงปู่
กราบนมัสการหลวงปู่สายทองครับ
แล้วเราก็ไปคอนเสิร์ต
ธรรมะก็ธรรมะ
วิดีโอ
เตชะธัมโมครับ หลวงปู่สายทอง เตชะธัมโมครับพี่น้องครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมก็สิได้แวะไปกราบเพิ่นนะครับ กราบหลวงปู่ท่านนะครับ ขอพร
เขาแล้วเหรอ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ นี่คือเทศกาลสงกรานต์ วิวงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งภูเขาปานนั่นเนาะ ปานนั่นนี่กว่าปานนั่น ไอ้ภูผาม่าน โอ้ แม่นภูผาม่าน ผานกเขาเมืองเลย เคยไปอยู่ตั้งแต่เมืองทะเลภูเขา สุดหนาวในสยามครับ
สวยมาก
สวยมาก สวยมากนะครับ นี่สวยมาก ทางคนเลี้ยวนะครับ ผ่านออกมาตั้งแต่ตี 2 พี่น้องครับ ออกมาจากอำเภอสักไคครับ ผมกะยังบ่ทันได้เข้าบ้านอยู่ ออกมาตั้งแต่วันที่ 31 พุ้นละพี่น้องครับ วันที่ 31 เดี๋ยว 12 13 มื้อแล้ว กางเกงกะค่าชิง เสื้อมีอยู่สองตัว สามตัวนี่แหละเอามา กางเกงในก็เอามาอยู่สามตัว แต่ว่าเสียตัวหนึ่ง สงสัยหลงกางเกงในกันกับสาวลาวพี่น้อง แต่คิดไปไกลเด้อครับ ตากไว้นำกัน สงสัยเพิ่นเจ็บผิดมั้ง แต่ความบ่หลงแน่นอน เพราะว่ากางเกงในกับความมันกางเกงในผู้ชายเนาะ ผู้หญิงเขาสิเข้าใจว่าเป็นสเตย์ติ มิฉะนั้น
แล้ว
อีนางไหนลักกางเกงในอาจารย์คมน่ะ คือว่าหลงกางเกงในอาจารย์คมออกมาส่งเลยเด้อ
เขาไว้ถ้าสูดดม
โอ้ยเนาะ
ยามเป็นหวัด
สวัสดีครับครูยักษ์
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม ไปก็เหรอครับ
เออ
ขึ้นอย่างเดียวเลย
คุณพ่อทำอะไรอยู่
โอ้ เออ
โอ้ ขึ้นเขาแล้วพี่น้อง
คนหลาย
มาฮอดแล้วครับ พี่น้อง มาฮอดวัดแล้ว วัดป่าห้วยกุ่มนะครับ อำเภอหยังก่อนนี่
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้อง ไหว้ปู่แล้วก็จั่งสิพากันไปต่อสันเด้ บารมีของปู่นะครับ
แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เอารถเข้าพุ้นเนาะ มันจึง โอ้ นางรำ วันที่ 13 เนี่ย มาจัดคอนเสิร์ตอยู่นี่มื้อนั้น
ปัจจัยใส่เลยครับ ใส่เลยครับ
ดีมีแฮง
แจกครับ
อันนี้หลายกว่าเย็น
โอ้ย อันนี้เย็น
แซ่ๆ นั่นมา
ใกล้พ่อหมอ
เฮ็ดน้ำมนต์ให้หนูแน่ หนูเพิ่งออกโรงพยาบาล เอาเลยจ้ะ
น้ำเป็นน้ำเยี่ยมเดียว
เขารอบที่สองแล้ว บ่ได้ขึ้นมา บ่เป็นหยัง
โอ้ย เย็นเจี๊ยบเลย
มาอยู่ มาใส่ให้หลวงพ่อตื่นรถซะหน่อย
เออ เราทำเป็นน้ำมนต์ให้
ว่ามันสิเย็นนะคะ ครับ ว่าสิกินยาโคแล้วน้ำแข็งใส่ถังนี้ไปซื้อเนื้อสด มันก็เลยเย็น
พิเศษ ภาพที่
ภาพงามไหมครับที่วันที่ติดอยู่ที่โรงงานนะครับภาพนี้ ผมทำไว้ไงที่หมอชาติเขาอยากได้ผมเลยให้
ยิ้มไม่มีปัญหา
ถ้าไม่ยิ้มมีปัญหา
อันน้ำพริกอันโรงงานแม่ตอนนี้คนฝากมาหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้น้ำยาล้าง
นี่ผู้นี้
จ้าหลวงพ่อจึงจำได้แล้ว
อันนี้ ลูกฮัก
โอ้ความหวังเว้ย
เฮ้ยหลวงพ่อชมหลายทีเอาคืนแล้วเว้ย
ไอ้หลวงพ่อเตือน
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
หลวงพ่อ
ไปเป็นต่อตาคมเอาวางสับไว้ ไปต่อตาคมไป เร็วๆพี่ยักษ์ไปด้วย
ยากเลยที
เอามาก่อนเอาขึ้นข้างบน
ไปไปไปต่อไปพี่ยักษ์ไปต่อ
เออ
ไปต่อตาคม ไป
นั่นแน่
ไปเร็ว
ไอ้น้อยๆนั่นสามารถทำได้
ไป ไปต่อตาคมนี่
ว่าไง
ไม้เราฝากนั่น
นี่สบาย
ครับสบายเลยครับเป็นเวียนนะครับ เป็นเวียนเนี่ย ว่า
หายามันกินเอง นี่อย่างนี้ เรียกคนอะไร
แค่ครับแค่นะ
คนหลอด หลอดอันนี้หลอด
แมนแมน อายุหลายคนเลยเลย อันนี้โห เนี่ยหลายคน
ไม่ธรรมดา
มันเป็นของต่างประเทศ
รถนอก
เริ่มเรียนก็เลยมันก็
ขอไปแล้วขอไป
ตามมา